นี่เป็นบ้านเดี่ยวที่เชื่อมต่อราชพฤกษ์อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นี่เองครับ ให้คุณสามารถเดินทางเข้าเมืองไปสาทรปิ่นเกล้าได้แบบรวดเดียวด้วย ที่นี่คือโครงการ Nontara ราชพฤกษ์เป็นบ้านไซส์ใหญ่นะครับ บนที่ดิน ห้าสิบหก ตารางวา ได้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ตารางเมตรเลย โดยฟังก์ชันจะมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันครับ โดยงานรีโนเวทของเราเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยครับ มีการออกแบบดีไซน์ใหม่ ส่วนงานระบบไฟฟ้าเดินให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ ระบบประปาก็มีการปรับปรุง รับรองว่าอยู่อาศัยใช้งานได้อย่างปลอดภัย เข้ามาชั้นแรกเนี่ยโถงจะมีบรรยากาศที่ดูโล่งครับ คุณสามารถดีไซน์ฟังก์ชันใช้งานเองได้เลยนะครับ take view สวนหน้าบ้านก็ได้ และที่ชั้นนี้มีห้องนอนด้วยครับ กว้างด้วย รองรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ ห้องครัวหลังนี้มีเคาน์เตอร์ครับ ภาพรวมชั้นแรกคือจะดูกว้างในทุกๆฟังก์ชันเลยนะครับ ถูกใจคนชอบตัวบ้านที่มีพื้นที่เยอะๆ ขึ้นมาชั้นสอง Master Bedroom คือกว้างมากเลยนะครับ ดูแล้วได้ feeling ห้องสูทแบบรีสอร์ทเลย จะมีโซนที่ไว้ตั้งเตียงนอนแล้วก็ห้อง walk-in closet แบบกั้นเป็นห้องโดยเฉพาะเลยครับและห้องนี้มาพร้อมห้องน้ำในตัว และชั้นนี้ก็ยังมีอีก สอง ห้องนอนด้วยกัน ตัวบ้านที่เต็มไปด้วยคุณภาพแบบนี้ กับทำเลที่ได้ทั้งการเดินทางแล้วก็การใช้ชีวิตเพราะนอกจากเซ็นทรัลเวสต์วิลล์แล้ว โซนนี้ก็ยังมีห้างอีกเยอะเลยครับ ทั้ง The Walk The Crystal แล้วก็ Home Pro อยากได้บ้านคุณภาพดีๆ ต้องที่ Bangkok Asset เลยครับ เราเป็นบริษัทที่เปิดบริการมานานกว่า สิบห้า ปี เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์รีโนเวทบ้านขายจนถึงวันนี้เนี่ยเกินพันหลังไปแล้วครับ และหลังนี้มีราคาอยู่ที่ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่น หากสนใจหรืออยากนัดชม คอมเมนต์มาเลยครับ